หลักการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อยู่ภายใต้กรอบแนวคิด สามห่วง สองเงื่อนไข กล่าวคือ สามห่วง ประกอบไปด้วยความพอประมาณ ความมีเหตุมีผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว โดยที่ทั้งหมดนั้นอยู่ภายใต้เงื่อนไขสองเงื่อนไข คือ มีความรู้และคุณธรรมดำเนินกิจกรรมด้านต่างๆอย่างสมดุล และให้ยั่งยืนการทบทวนความรู้เกี่ยวกับปัญหาสังคม ทฤษฎีแนวทางในการพัฒนาและการแก้ปัญหาการทบทวนความรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รูปธรรมการแก้ไขปัญหาโดยใช้พื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียงและกลไกชุมชนเข้มแข็ง บทวิเคราะห์แนวทางในการใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อแก้ไขปัญหาสังคม มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีพอประมาณ ความสมดุลและยั่งยืนพอเพียงตามแนวพระราชดำริ ความพอประมาณหมายถึง ความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่นการผลิตและการบริโภคที่อยู่ในระดับพอประมาณ จากพระราชดำรัสด้านความประหยัด ประมาณรู้ว่าสิ่งใดควรจ่ายออกไปและสิ่งใดควรรักษาไว้ โดยใช้การประมาณทั้งประมาณตนและประมาณสถานการณ์ ความมีเหตุผลหมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับของความพอเพียงนั้นจะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้น จากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบ รู้จักประมาณตนและประมาณสถานการณ์ ประการสำคัญก็คือต้องพิจารณาอย่างมีเหตุมีผล โดยใช้ความเป็นกลาง เที่ยงตรง ปราศจากอคติ พิจารณาเหตุผลได้รอบด้าน และมีการตัดสินใจได้อย่างรอบคอบที่สุด การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตน จึงหมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบ การเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งใกล้และไกล สามารถประมาณได้อย่างเหมาะสมเพราะไม่ประมาท การมีการเตรียมพร้อมตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงต่างๆ อยู่เสมอ เช่นเดียวกับการมีภูมิคุ้มกันที่ดี อย่างเช่น ความมีสติรู้และความสงบภายในใจอยู่เสมอ พระเจ้าอยู่หัวพระราชดำรัสถึงความสามัคคีให้ยึดเหนี่ยวไว้ในยามสังคมมีความเปลี่ยนแปลง ความสามัคคีก็คือภูมิคุ้มกันหนึ่งที่จะช่วยให้นอกจากนี้การตัดสินใจการดำเนิน กิจกรรมต่างๆให้อยู่ในระดับพอเพียงนั้นต้องมีเงื่อนไขสองเงื่อนไขคืออาศัยความรู้และคุณธรรมเป็นพื้นฐาน หนึ่ง เงื่อนไขความรู้ประกอบด้วยความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกันเพื่อประกอบการวางแผน และความระมัดระวังในขั้นปฏิบัติ การเรียนรู้อย่างรอบด้านคือ การเรียนรู้ตั้งแต่รู้เข้าใจ ประยุกต์ หรือบูรณาการใช้ รู้คือรู้ในหลักวิชาการตามที่ได้ศึกษามาเป็นอย่างดี จากนั้นจึงนำมาพิจารณาให้เกิดความเข้าใจ กลายเป็นความรู้ของตนเอง และนำไปปฏิบัติประยุกต์ใช้ให้เข้ากับสถานการณ์นั้น ข้อสอง เงื่อนไขคุณธรรมประกอบด้วยความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิต และคุณธรรมต่างๆ ที่ช่วยกำกับการดำเนินชีวิตให้อยู่ในครรลองที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความรับผิดชอบ ความเสียสละ อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น การพึ่งพาตนเองได้เป็นเพียงส่วนเริ่มต้นของการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง โดยเมื่อทุกคนสามารถดูแลตนเองและครอบครัวได้แล้ว ขั้นต่อไปอาจทำการพัฒนาธุรกิจ โดยมีการรวมกลุ่มกันในวิชาชีพเดียวกัน เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ และให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในการรวมกลุ่มกันนั้น ไม่จำกัดเฉพาะการรวมกลุ่มของชาวบ้าน เกษตรกรในรูปแบบของสหกรณ์ การทำงานในเมืองก็สามารถมีการรวมกลุ่มกันได้ เช่น การแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ในการทำธุรกิจของกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงแนวคิดการลงทุนเพื่อเป็นการต่อยอดความรู้ รวมไปจนถึงการแบ่งปันความช่วยเหลือส่งกลับคืนสู่สังคม ไปสู่กลุ่มที่ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่ เช่น กิจกรรมจิตอาสา เพื่อสร้างสังคมที่เข้มแข็งอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข จะเห็นได้ว่าแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเป็นแนวคิดที่ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ด้วยการใช้ความรู้และคุณธรรม เพื่อให้เกิดการพึ่งพาตนเองได้ และเผื่อแผ่ไปถึงสังคม ซึ่งเราสามารถนำหลักปฏิบัติไปปรับใช้ได้ทั้งในชีวิต การทำงานและการดำรงชีวิต สรุปจากการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ คือการพัฒนาสมดุลและยั่งยืน พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในทุกด้าน ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม ความรู้ และเทคโนโลยี